สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
เดือดแน่ตลาดนักเตะรอบนี้ เมื่อเชลซีเตรียมจ้องกระชากการ์นาโชจากอ้อมอกแมนยู และที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน RB Leipzig บุกเจรจาเชลซี ขอซื้อชูคูเมกา ทุกดีลทุกดราม่า เรารวมมาให้ในคลิปนี้ครบหมดแล้ว
กลับมาอีกครั้งสำหรับการอัปเดตข่าวของสโมสรเชลซี วันนี้ยังคงมีข่าวความเคลื่อนไหวของสโมสรอย่างต่อเนื่องจากสำนักข่าวต่างประเทศ แต่ว่าจะมีข่าวอะไรบ้างนั้นต้องรับชมให้จบคลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่อง Blue Insight ด้วยนะครับ เราไปเริ่มที่ข่าวแรก เชลซีจ้องคว้าการ์นาโช ดาวรุ่งแมนยูที่กำลังหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด มีรายงานจาก ESPN ว่าเชลซีกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเอเลฮันโดร การ์นาโช ปีกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิด การย้ายทีมครั้งนี้อาจกลายเป็นดีลที่สะเทือนวงการ ถ้าทุกอย่างลงตัวแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมีหลายทีมพร้อมแย่งลายเซ็นของเขา และอนาคตของนักเตะคนนี้จะเป็นอย่างไรมาดูรายละเอียดกันครับ เอเลฮันโดร การ์นาโชวัย 21 ปี ถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในพรีเมียร์ลีกโดยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว ฉลาดและทรงพลัง เขาเคยถูกยกย่องว่าเป็นอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ล่าสุด รูเบน อมอริม กุนซือคนใหม่ของทีมปีศาจแดงกลับมองว่าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมสำหรับฤดูกาลใหม่ ทำให้การ์นาโชไม่ได้ร่วมเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา พร้อมกับนักเตะอย่าง อันโทนี ไทเรล มาลาเซีย และจาดอนซันโช แหล่งข่าวจาก ESPN ระบุว่าแมนยูพร้อมลดค่าตัวของการ์นาโชจาก 70 ล้านปอนด์หรือประมาณ 81 ล้านดอลลาร์ เหลือเพียง 40 ล้านปอนด์หรืออยู่ที่ 46 ล้านดอลลาร์ เพื่อปล่อยตัวเขาออกจากทีม นี่คือโอกาสทองสำหรับสโมสรที่สนใจคว้าตัวปีกดาวรุ่งรายนี้ เชลซีซึ่งเคยแสดงความสนใจในตัวการ์นาโชตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ยังคงติดตามสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามการเซ็นสัญญากับปีกชาวอาร์เจนตินารายนี้ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเชลซีสามารถปล่อยนักเตะบางคนออกจากทีมเสียก่อน โดย ESPN ระบุว่าคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูและนิโคลัส แจ็กสันอาจต้องย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อเปิดทางให้ดีลนี้เกิดขึ้น การที่เชลซีพร้อมทุ่มคว้าตัวการ์นาโชแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของพวกเขา ในการเสริมทัพด้วยนักเตะอย่างหนุ่มที่มีศักยภาพสูง แต่คำถามคือพวกเขาจะยอมเสียสองแข้งตัวหลัก เพื่อแลกกับดาวรุ่งรายนี้หรือไม่ ไม่ใช่แค่เชลซีที่อยากได้ตัวการ์นาโช แอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรีก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจในตัวเขา เอเมรีมองว่าสไตล์การเล่นที่ดุดัน และความสามารถในการสร้างสรรค์โอกาสของการ์นาโช จะเข้ากับระบบของวิลล่าได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมีสโมสรจากซาอุดีโปรลีกที่พร้อมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวเผยว่าการ์นาโชเองมีเป้าหมายชัดเจน เขาต้องการเล่นให้กับทีมที่ได้ลงแข่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและอยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไป ซึ่งนี้อาจเป็นจุดที่ทำให้เชลซีมีภาษีดีกว่าแอสตันวิลล่าและทีมจากซาอุดีอาระเบีย ตอนนี้การ์นาโชเลือกที่จะอยู่ในอังกฤษต่อไป เพื่อรอการตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของเขา การที่แมนยูลดค่าตัวลงเกือบครึ่งทำให้ดีลนี้มีความเป็นไปได้สูงมาก แต่ทุกอย่างอยู่ที่ว่าเชลซีจะจัดการกับขุมกำลังในทีมของตัวเองได้ดีแค่ไหน และทีมอื่นๆ จะยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจกว่าหรือไม่ การย้ายทีมของการ์นาโชอาจกลายเป็นหนึ่งในดีลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะไม่ว่าจะลงเอยที่สโมสรใด เขาก็มีศักยภาพที่จะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์คนต่อไปของวงการฟุตบอล แล้วคุณคิดว่าเชลซีควรยอมปล่อยเอ็นคุนคูหรือแจ็คสันเพื่อคว้าตัวการ์นาโชหรือไม่ การ์นาโชจะเหมาะกับทีมไหนมากกว่ากันระหว่างเชลซี แอสตันวิลล่า หรือทีมในซาอุดีโปรลีกครับ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ
ไปที่ข่าวต่อไปเป็นเรื่องของคาร์นีย์ ชูควูเอเมกากองกลางดาวรุ่งของเชลซี ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอนาคตของเขาไม่น่าจะได้ไปต่อกับเชลซี และมีข่าวว่าเชลซีพร้อมปล่อยทำกำไรมากกว่า เราไปดูที่มาที่ไปกันครับ สื่อต่างประเทศรายงานว่า RB Leipzig ทีมดังจากบุนเดสลีกาได้เริ่มต้นเจรจากับเชลซี เกี่ยวกับดีลที่อาจเปลี่ยนเกมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเป้าหมายคือ คาร์นีย์ ชูควูเอเมกากองกลางดาวรุ่ง 21 ปีของ เดอะบลู ตามรายงานล่าสุดจากสกายเยอรมนี ชูคูเอเมกาเพิ่งใช้เวลาครึ่งหลังของฤดูกาล 2024 ถึง 2025 กับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ด้วยสัญญายืมตัว ลงสนามไป 17 นัดในทุกรายการ แม้จะโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ แต่ดีลถาวรกับดอร์ทมุนด์กลับล่ม เนื่องจากทีมเสือเหลืองปฏิเสธค่าตัว 40 ล้านปอนด์ที่เชลซีตั้งไว้ และเลือกที่จะไม่ใช้เงื่อนไขซื้อขาด ตอนนี้ไลป์ซิกกำลังเล็งที่จะพาชูควูเอเมกากลับสู่บุนเดสลีกาอีกครั้ง โดยหวังดึงตัวมิดฟิลด์ชาวอังกฤษไปยังเรดบูลอารีนาดีลนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญสำหรับไลป์ซิกที่ต้องการเสริมทัพด้วยนักเตะพลังหนุ่ม ที่มีศักยภาพสูงอย่างชูควูเอเมกาซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถปรับตัวเข้ากับลีกเยอรมันได้ดีสำหรับเชลซีดีลนี้มาในจังหวะที่ลงตัวสุดๆ เชลซีกำลังมองหาวิธีปรับสมดุลบัญชี ด้วยการปล่อยตัวผู้เล่นเพื่อระดมทุนสำหรับการเสริมทัพครั้งใหญ่ และการขายชูควูเอเมกาในราคาที่คาดว่าจะสูงถึง 40 ล้านปอนด์จะช่วยให้ทีมมีงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับเป้าหมายใหม่ ในขณะที่การเจรจาเรื่องชูควูเอเมกากำลังดำเนินไป เชลซียังมีไม้เด็ดในมือ ทีมจากลอนดอนกำลังจับตามองชาบี้ซิมมอนส์ดาวเตะตัวรุกสุดเทพ ที่กำลังเป็นที่ต้องการของหลายสโมสร ซิมมอนส์แสดงความเปิดกว้างที่จะย้ายมาเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และคาดว่าเชลซีจะเริ่มเจรจากับไลป์ซิกในเร็ววันนี้ ซึ่งอาจมีการพูดคุยถึงดีลสลับขั้วที่น่าสนใจ แหล่งข้อมูลระบุว่าเชลซีอาจต้องทุ่มถึง 70 ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวซิมมอนส์และเงินจากการขายชูควูเอเมกาจะช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินได้เกือบครึ่งหนึ่งของค่าตัวนี้ ถือเป็นยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดของสิงห์บลูในการบริหารทีมและงบประมาณ การเจรจาระหว่างเชลซีและไลป์ซิกกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้น และแฟนบอลทั้งสองทีมต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด ชูกูเอเมกาจะสามารถระเบิดฟอร์มในบุนเดสลีกากับไลป์ซิกได้หรือไม่ และซิมอนจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแนวรุกของเชลซีหรือเปล่า ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนาที่รอการเฉลยในช่วงซัมเมอร์นี้ และคุณคิดว่าคานี่ชูกูเอเมกาควรย้ายไปไลป์ซิกแบบถาวร หรือเชลซียังควรเก็บเขาไว้ในทีม อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้มากันเยอะๆนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องอนาคตของแนวรุกตัวเก๋าเกม ราฮีม สเตอร์ลิง ที่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เชลซีพร้อมปล่อยขายในตลาดนักเตะครั้งนี้ เราไปดูกระแสข่าวนี้กันครับ ตามการรายงานของสื่อ BBC Sport สื่อดังต่างประเทศ ได้ออกกระแสข่าวลือเรื่องอนาคตของราฮีม สเตอร์ลิง ปีกตัวเก๋าทีมชาติอังกฤษ ที่ดูเหมือนจะถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพค้าแข้ง หลังจากที่เชลซีตัดสินใจไม่ใส่ชื่อเขาในแผนการทำทีมของกุนซือคนใหม่ เอนโซ มาเรสกา สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีก ก็พร้อมปล่อยตัวเขาออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อลดภาระผู้เล่นในทีม และตอนนี้ทีมที่กำลังจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดคือไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมแข่งจากบุนเดสลีกาที่พร้อมคว้าตัวสตาร์รายนี้ไปเสริมทัพ ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมา สเตอร์ลิงถูกยืมตัวไปเล่นให้กับอาร์เซนอล แต่ผลงานของเขากลับไม่เปรี้ยงปร้างอย่างที่หลายคนคาดหวัง เขาทำได้เพียง 1 ประตูและ 5 แอสซิสต์จากการลงเล่น 28 นัด โดยส่วนใหญ่เป็นเพียงตัวสำรองเท่านั้น ฟอร์มที่ดรอปลงอย่างเห็นได้ชัดทำให้เขากลายเป็นส่วนเกินในทีมสิงห์บลู และตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าตัวต้องมองหาความท้าทายใหม่ เพื่อเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมา ไบเออร์เลเวอร์คูเซนภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮัก กุนซือคนใหม่ที่เข้ามาสานต่อความสำเร็จจากชาบี้อลอนโซ ดูเหมือนจะเป็นจุดหมายที่น่าสนใจสำหรับสเตอร์ลิง ด้วยสไตล์การเล่นที่เน้นเกมรุก และตำแหน่งปีกที่ชัดเจนมากขึ้นในยุคของเทนฮัก สเตอร์ลิงอาจมีโอกาสได้โชว์ศักยภาพที่เคยพาเขาเป็นหนึ่งในแนวรุกชั้นนำของพรีเมียร์ลีก สมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เลเวอร์คูเซนกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ และพวกเขาต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก โดยเฉพาะตำแหน่งปีกที่ปัจจุบันมีเพียงอามีนอัดลี และโจนาสฮอฟมัน เป็นตัวเลือกหลักเท่านั้น การมาของสเตอร์ลิงจะเพิ่มมิติในเกมรุกด้วยประสบการณ์ระดับสูง และความสามารถที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วในเวทียุโรป ถึงแม้ว่าฟอร์มล่าสุดของเขาจะไม่น่าประทับใจ แต่ประสบการณ์จากพรีเมียร์ลีกและการคว้าแชมป์กับแมนซิตี้รวมถึงการติดทีมชาติอังกฤษมาอย่างยาวนานทำให้สเตอร์ลิงยังคงเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ และสามารถเป็นทรัพย์สินล้ำค่าสำหรับทีมในบุนเดสลีกา อย่างไรก็ตาม การย้ายครั้งนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด หนึ่งในปัญหาใหญ่คือ ค่าเหนื่อยของสเตอร์ลิงที่สูงลิ่ว ซึ่งอาจไม่สอดคล้องกับโครงสร้างการเงินของเลเวอร์คูเซน นอกจากนี้ความล้มเหลวในการคว้าตัวโยฮันบากาโยโกที่ย้ายไปอยู่กับแอร์เบไลป์ซิกทำให้เลเวอร์คูเซนต้องพิจารณาตัวเลือกอย่างรอบคอบ และสเตอร์ลิงจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่า เขายังคงมีความกระหาย และความสามารถในการกลับมาเป็นนักเตะระดับท็อป ด้วยวัย 30 ปี สเตอร์ลิงอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของอาชีพ การย้ายไปเลเวอร์คูเซนอาจเป็นโอกาสทองที่เขาจะได้เริ่มต้นใหม่ในลีกที่แตกต่าง และภายใต้การคุมทีมของเทนฮักที่ขึ้นชื่อเรื่องการปลุกปั้นนักเตะ การย้ายครั้งนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขากลับมาเป็นปีกจอมถล่มประตูเหมือนในอดีต คำถามที่ผมอยากสอบถามแฟนคลับเชลซี คุณคิดว่าราฮีมสเตอร์ลิงจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ที่เลเวอร์คูเซนหรือไม่ การย้ายไปบุนเดสลีกาจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับเขา หรือเขาควรหาทีมในพรีเมียร์ลีกต่อไป อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าสนใจแบบนี้ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ